ครับ
โอ้ งวดทหารถามข่าวเขาตีมันคนถึงหลายบ่ตี
ครับ
15ตี
15
ฟันวังใดงวดฟัน
ว่าได้กำนม <laughs> กำนมผู้สาว
<laughs> เออ
<laughs>
งวดทหารน่ะตี
ครับ
เขาตีออกมาตอนแรกก็ตีเป็น15ยายตู้ก็ตี15เนาะ
15 15 51
เออยายตู้ก็ตี15วันนี้ยังว่าฝันแล้ว สามงวดเลยได้พี่น้องงวดแรก466บอกผู้ใดเขาก็บ่เอางวดทหารก็บ่มีผู้เอาอีกว่ะ หรือจังได
จักมีผู้เอาอีก
<laughs> งวดนี้ว่าฝันคักแล้วตอนโตมาแต่ตองวดเด้
ครับ
ฝันหลังมือเขาออกหมด
หลังมือหวยออกอะล่ะ
บ่ จันโยฝันว่าไง
อันดาได้ฟึดกันลงเฮียนท่านนี้จับแขนฟึดกันลง
เออ
ตกลงไปเลียดแดงไป แก้ม หัวลงเอาข้างลง
แก้มแดงจะขึ้นเลย อ๋อทั้งหางลง
ข้างลงเลียดแดงขึ้น
หยอกกับหมู่บ่ในความฝันหรือว่าจังได
หยอกกับหมู่อะล่ะ
โอ้
ซูนให้กันนะจับแขนฟึดตกเฮียนหน้าเลียดออกแดงจึงครึ่ง
โอ้จะไปเบิ่งบ้านเลขที่มาแล้วบ่คือได้ยินมารู้
บ้านเลขที่58
บ้านเลขที่หลังนั้น
ครับ58
จารโยพี่น้อง มือ16เนาะ16-11-66บ้านเลขที่หลังนั้น58
กับ58
โอ้แสดงว่าฝันแล้วแล้วกลับไปเบิ่งบ้านเลขที่หรือว่าจำบ้านเลขที่เขาได้เลย
จำได้เลย
58
นี่เลยเหรอ
วันนี้ ยังคือว่ามักหาศูนย์
มันศูนย์เด้ศูนย์ในกันเด้
เออ
ศูนย์ลายนะแบบผู้ชายก็เป็นหาทั้งศูนย์นะก็เลยใส่05นำนะ
เออ โอ้จ
เพราะนี่ล่ะเลขสองคู่นะ
ารโยตีเป็น05ไปน้อง
เออ05เขานี่แหละ
เรื่องงามอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ศูนย์ให้กันนะมันศูนย์ที่เป็น05ผู้ชายก็เป็น5
เออ
นั่นแหละ มีสองคู่นึงเลขอะ
งวดหันยังหน่อยกว่างวดหันนี่เนาะงวดหัน 4คู่
น้อย สามคู่
3คู่
1001กับ
15
15เขานี่ตัววัน
งวดก่อนตัวเดียวโคโล4 4 4 6มือผู้เอาพี่น้องงวดหันกับมือผู้เอาอีก รูปแบบแนวทางวันนี้ จารโยว่าฝันคักแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งบ้านเลขที่เขามาแล้วบ้านเลขที่58สิหรือว่าจำได้เลยบ้านเลขที่
ครับ บ้านจำได้แต่โดนแล้ว
โอ้บ้านเลขที่หลังนั้น
ครับบ้านเลขที่นะจำได้
ฝันจะต้องวัดหรอ
ต่องวด
ต้องวัด
ตอนที่ต่องวดพุ่นหลัง
อ๋อเขาก็จะมาย้ำอีกทีนึงพี่น้องเยซูทุกท่านแล้วจะเป็นฝันกันดีเขาก็จะมาย้ำกันอยู่เรื่อยๆรูปแบบแนวทางจารโยว่าแม่นดีๆเลยพี่น้องแม่นดีๆเลย
แม่นเลยเนาะ <laughs>
เออ ยอมรับเลย เพราะว่า ฝันเอาบ่เคย โดนที่ฝันเท่านึงแต่ว่าหักแขน งวด ก้อนกับ ฝันงวดใดนะเรางวดเราออกถึงหนึ่งหนึ่ง โดนแล้วเนาะมันโดนแล้วเนาะ เราก็มางวดสามงวดงวดที่สามลุ้นงวดที่สามกันพี่น้อง FC ว่าเลขจานโยแนวทางสิ แตกบ่แตก รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC สองตัวหาง แค่58กับหากับ05ตอนนั้น
โอ้ยแน่นโจ้โก้เลยว่ะ
นั่นบ่
ครับ ตัวนี้ล่ะ
โอ้ตีไปหลายตัวเนาะ
บ่ได้ตีหลายตัวง่ายๆเลยเอาซ้ำนี่ล่ะ
อืม
เลขสองคู่หนึง
อืม เลขสองคู่เท่านั้นแล้ววะ ถ้าสามตัวมันก็จะเป็น858หรือ850หรือ5580เท่านั้นเนาะ พี่น้องก็ไปเอาสองสามตัวสองตัวมันถือกันนั่นแล้ววะเนาะ
ครับเอาสองตัวล่ะ
สองตัวเน้นๆเลยเนาะ
สองตัวแน่นๆสามตัวตีว่าเป็นเลย
โอ้ เอาพี่น้องขอบคุณครับพูดจานโยครับพี่น้องเป็นแนวทางฝ่ายต่อพี่น้อง FC งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 คนฝันเหมือนหลายขวดและคนถ่าหลายขวดและคนล่อ บัดเนียน โทรศัพท์กับบ่มี
โทรศัพท์ก็บ่มี
ติดต่อกันยาก
ติดต่อกันยากแล้ว <laughs> บ่ได้ใช้โทรศัพท์
โอ้ย พี่น้องวันนี้หาโชคหาหมานมาสั่น เรามีโทรศัพท์ ติดต่อเราก็ยากสิโทรถามเลขเราก็ยากยากพี่น้องบ่มีเราบ่มีเบอร์โทรศัพท์ ติดต่อกันยากพี่น้อง FC ต้องแลนมาไกลเติบไปพี่น้อง เอาหาโชคหาหมานเนาะฝากไว้เป็นแนวทางเป็นสะพานบุญพี่น้อง FC ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ครับเอาใจจันโยโย่ตัวเลขเพิ่นมาแน่เอา นี่พี่น้อง58 05สองตัวโคโล
สองตัวโคโล
มันสิเป่าบ่บ่เป่าแน่นอนมัน
บ่เป่าดอกสองตัวโคโล
เอาแค่นี้เลยเนาะ
ครับ
เอาหาโชคหาหมานพี่น้อง FC ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทาง จานโยเป็นแนวทางทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นจะนับ FC มักน้ำเพิ่นก็จะเอาน้ำเพิ่น บ่มักคือหัวต้องหันกับมีแต่ผู้ผ่าน
ซื้อถูกอยู่แล้ว
บอกเขาบ้าน
เออ
เจ้าของไปชี้เขาดิ
สีเขาบ่มีเงินซื้อนะไอ้ซื้ออยู่คันซื้อก็ถูกเลยนะ
เออ บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินว่าให้ยายแถมไปเซ็นให้เราค่าเกี่ยวข้าวรับจ้างเจ้าเนี่ย
เออ
เราบ่มีเวลาไปก็เลย ตัดสินใจบ่ซื้อเลย
มันมีเงินเขาจะซื้อ
บ่มีเงิน
อ๋อ
เงินเฮ็ดงานน่ะเหลืออยู่พันเดียวนึงขอยังบ่เอามาให้อยู่
อ๋อ
ว่าสิได้เงินเฮ็ดงานไปซื้อเลขซั่น
ก็เลยไปเกี่ยวเขาเอ้ยไปชี้เขา
ยายแถมไปเกี่ยวข้าวรับจ้างว่าไปเซ็นเอา
เจ้าของ
15นี่ล่ะว่า15 51นี่ล่ะว่า
เจ้าของก็ไปชี้เขาตอนแรก
ไปสีข้าว
ได้ออกมาแล้วโอ้ยเสียดายว่าสั่นดิ
เสียดายบ่ค่อยเสียดายดอกบ่ค่อยคิดหลายนะ
โอ
บ่ค่อยห่วงเลข
้ โอ้จะมาบอกเป็นหน้าทางได้
ครับ
เอาเอาจบข้ามาขอบคุณขอบคุณจานโยครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ได้เวลาต่อ
แล้ว
ดึงไปดึงมา เอาน้ำโคกให้จานโยกัน เอาน้องโคกของจานโยครับ นี่ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นรูปแบบแนวทางของจารย์โยงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 รูปแบบแนวทาง 2 ตัวโคนโอ 2 หางคอหลอ ตีเพิ่งว่าพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นทะเบียนบ้านหลังนั้นจะคือ58แล้วก็เพิ่นตีออกมาเพิ่น05พี่น้องไปพิจารณาเอาถ้าช่องเสนอไว้เพียงแค่สิกลางการตัดสินใจขึ้นจะนำ FC มักน้ำเพิ่นก็จังก็น้ำเพิ่นพี่น้อง บ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่นละครับพี่น้องรูปแบบแนวทางจารย์โยงวดนี้งวดแรกบอกเขา466เขาว่าพี่บ่าบอกเลข บ่มีคนเอาน้ำเรา งวดว่างหันนี้ก็บอกเขาอีก15ก็บ่มีคนเอาน้ำเราอีกครับพี่น้อง FC ทุกท่าน กลับไปพิจารณาเบิ่งทั้งช่องเสนอไว้เป็นที่สิ่งกลางมักนักมักกะจังเอาบ่มักกะผ่านที่บ้านล่ะครับพี่น้องรูปแบบแนวทาง ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานนำในเด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สิได้ลา